ตอนนี้แม่มาทำ ตำน้ำพริก กะปินะครับ เอาพริกกับกระเทียม มาตำก่อนนะครับ นี่ครับกะปิ ครับใส่กะปิลงไปครับ ให้ดูแม่ครัวนะครับ ครับ โอเคนะครับ
ใส่เครื่อง
ใส่เครื่อง ที่ผสมไว้แล้วนะครับ มีน้ำตาลมีเกลือนะครับ ตำให้เข้ากันครับ
พูดได้ ตาลหมูรส
ครับน้ำตาลผงชูรสครับ นี่นะครับสักพักหนึ่งนะครับ บีบมะนาวใส่ลงไปนะครับ มะนาวหลังบ้านนะครับ ที่เก็บเมื่อวานนะครับ
ปลานิด
ใส่น้ำปลาลงไปอีกหน่อยครับ หยอดน้ำปลาไปหน่อยนะครับ ครับ ตักใส่ถ้วยนะครับ ได้แล้วนะครับน้ำพริกกะปิ แซ่บๆหอมๆน่ารับประทานนะครับ โอเคครับนี่แหละครับน้ำพริกกะปิได้แล้วนะครับ
เรื่องฝนตกแล้ว
สวัสดีครับเย็นนี้จะมาทำน้ำพริกปลาทูนะครับ พร้อมผักลวกนะครับตอนนี้เอาผักมาลวก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวทอดปลาทูเดี๋ยวตำพริกทีหลัง
ได้ผักลวกแล้วนะครับ
ตกแล้ว
นี่นะครับผักลวกครับได้แล้วครับ ได้ผักลวกแล้วนะครับ เดี๋ยวรอตำน้ำพริกกับปลาทูทอดนะครับ ตอนนี้จะเอาปลาทูมาทอดนะครับ เมนูเย็นนี้นะครับ น้ำพริกปลาทู พร้อมผักนะครับ ตอนนี้เอาปลาทูมาทอดอยู่นะครับ ตอนนี้ปลาทูใกล้สุกแล้วนะครับ ครับ เมนูเย็นนี้นะครับ น้ำพริก ปลาทู แล้วก็ผักด้วยนะครับผักต้ม ครับได้แล้วครับ นะครับ ปลาทูทอดครับเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ น้ำพริกกะปิปลาทูทอด พร้อมผักต้มนะครับ เมนูอาหารเย็นนี้นะครับอาหารบ้านๆแม่ทำทานเองนะครับ นะครับ ครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ช่องวินัย Channel นะครับ ขอบคุณมากครับ